สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับก็มาตอบคำถามอยู่ที่นี่เลยครับ จังหวัดระยองครับตอนคืนแล้วตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วนะฮะ ก็มีท่านท่านหนึ่งเข้ามาถามอาจารย์เจี๊ยบครับเขาถามว่าเขาเนี่ยเปิดบริษัทมาเปิดมาแล้วเนี่ยไม่มีรายได้และไม่มีค่าใช้จ่ายเลยในปีนี้ เขาคิดว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลย วันนี้ก็เลยจะมาถามอาจารย์เจี๊ยบว่าต้องทำอะไรไหมแม้ไม่มีรายได้และไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยเปิดบริษัทเปิดห้างส่วนมาเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบตอบหน่อยครับอาจารย์เจี๊ยบตอบฮะต้องทำอะไรไหม
ค่ะ ต้องทำค่ะอาจารย์ก็คือส่งรายชื่อบริษัทที่เราจดทะเบียนจัดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะให้กับนักบัญชีไปแล้วนักบัญชีก็จะไปทำงบการเงินค่ะส่งให้กับผู้สอบบัญชีและผู้สอบบัญชีลงลายเซ็นเรียบร้อยนะคะนักบัญชีก็จะนำงบการเงินฉบับนี้เนี่ยนะคะไปส่งให้กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็กรมสรรพากรต่อไปค่ะ
สรุปแล้วไม่ว่าคุณจะเปิดเป็นห้างหุ้นส่วน หรือบริษัทที่เป็นนิติบุคคลคุณเปิดมาแล้วไม่มีรายได้หรือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยคุณนิ่งนอนใจไม่ได้คุณจะต้องไปหานักบัญชีครับมาทำบัญชีเพื่อออกงบการเงินแล้วนักบัญชีก็จะเซ็นลงไปในงบการเงินนั้นว่าเขาเป็นผู้ทำบัญชีและก็จะต้องมีผู้สอบบัญชีเซ็นลงไปในงบการเงินนั้นด้วยว่าเขาได้ตรวจสอบงบการเงินนั้นแล้วก็จะถือว่าหมดความรับผิดชอบของคุณแล้วถูกไหมในฐานะที่คุณเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
คำถามอีกหนึ่งคำถามได้เขาไม่ถาม ไปหาคนมาเซ็นเป็นผู้ทำและผู้สอบตรงนี้เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างครับเสียให้ใครยังไง
ค่ะอาจารย์ก็จะเสียให้กับผู้ทำบัญชีและผู้สอบบัญชีนะคะโดยรวมก็จะคิดรวมกันมาเลยนะคะเริ่มไปตั้งแต่5,000 บาทถึง 20,000 บาทแล้วแต่สำนักงานแล้วแต่คนทำบัญชีค่ะ
โอเคแล้วทำไมเราต้องไปจ้างราคา 15,000 20,000 หรือ 10,000 ทั้งที่มันมีคนที่ เซ็นเป็นผู้ทำและออกงบและมีผู้สอบให้ด้วยแค่เพียง 5,000 บาททำไมเราต้องไปจ่ายแพงอาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อยมันมีความแตกต่างยังไงอ่ะ
คือบางทีเราก็หาไม่เจอค่ะ5,000แต่มันมีเนาะ
โอ้ search เน็ตเจอแล้วตอนนี้คือ
<laughs>
โลกยุคนี้กับโลกยุคก่อนไม่เหมือนกันแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้ search เน็ตก็เจอแล้วว่าที่ไหนราคาถูก
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดหาที่ที่ได้ราคาถูกก็สามารถจ้างที่นั่นได้เลยนะคะ
โอเคก็แปลว่าถ้าเจอราคาถูกจ้างได้เลยเพราะว่ามันเป็นงบเปล่านะฮะ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งคือถ้าเกิดมีบางคนบอกว่าก็อยู่เฉยๆไปเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยได้ไหมอาจารย์เจี๊ยบมุมมองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะถ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้รับจดหมายค่ะติดตามให้คุณไปยื่นงบการเงินกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและบางท่านนะคะยังได้รับจดหมายจากทางสถานีตำรวจติดตามงบการเงินอีกเหมือนกันค่ะ
และบางท่านทำไม
และบางท่านยังได้รับจดหมายจากสถานีตำรวจติดตามให้ท่านไปยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าเกิดยังเพิกเฉยอยู่
ยังเพิกเฉยต่อไปเรื่อยๆนะคะท้ายที่สุดกรมพัฒน์นะคะก็จะตีบริษัทของท่านว่าเป็นบริษัทร้างค่ะ
โอเค